ภาพยนตร์ไทยหลานม่า โด่งดังเป็นอย่างมากในต่างประเทศ ชาวต่างชาติกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นหนังไทยที่ดีที่สุดตลอดกาล จนทำให้หลั่งน้ำตา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติจากทั่วมุมโลกเลยนะครับ ที่ได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์ไทยหลานม่า หรือว่าบางชาติเนี่ยก็ได้ดูหนังไปแล้วนะครับ โดยชาวต่างชาติเนี่ยก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่เป็นหนังที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ได้ดูมาเลยนะครับ ในด้านชาวอินโดนีเซียนะครับต้องบอกว่าเทใจให้กับหนังหลานม่า จนเกิดปรากฏการณ์ความซาบซึ้ง มีผู้มาชมกว่า หนึ่ง ล้านกว่าคนนะครับภายใน เก้า วัน จนขณะนี้ทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย กว่าล้านบาทไปแล้วนะครับ ขึ้นแท่นหนังไทยทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในอินโดนีเซียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือแม้กระทั่งในชาติอื่นๆ อย่างมาเลเซียหรือว่าประเทศจีน หรือแม้กระทั่งชาติในเอเชียต่างๆ หรือชาติต่างๆ จากทั่วมุมโลกนะครับ ที่ได้ดูภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ไปนะครับ หรือว่าได้ดูตัวอย่างไปนะครับ ก็ซาบซึ้งใจกันไปตามๆกันนะครับ บางคนเนี่ยนะครับถึงกับหลั่งน้ำตากันเลยนะครับ นอกจากความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ในอินโดนีเซียแล้วนะครับ ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้นะครับ ก็กำลังเตรียมบินลัดฟ้าไปสร้างความประทับใจแก่ผู้ชมในระดับนานาชาติ อีกหลายชาติเลยนะครับ ได้แก่ฟิลิปปินส์ สปป.ลาว มาเลเซีย บรูไน สิงคโปร์ เวียดนาม กัมพูชา ไต้หวัน เมียนมา และฮ่องกงนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าจะไปฉายในประเทศใดอีกบ้างนะครับ หรือว่าจะสร้างปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างนะครับ เรื่องราวย่อๆนะครับ นักแสดงนำโดยเอ็ม บิวกิน พุทธิพงศ์นะครับ ต้องบอกว่าบิวกินเนี่ยนะครับ มีแฟนคลับชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ โดยเรื่องราวนะครับในภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้นะครับ เอ็มเนี่ยนะครับตัดสินใจ drop เรียนตอนปีสี่นะครับ เพื่อมาเอาดีทางการ cast เกมนะครับ แต่ทำไปทำมาเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่รุ่งนะครับ เอ็มเลยคิดว่าจะรวยด้วยการทำงานสบายๆแบบมุ้ยนะครับ ลูกพี่ลูกน้องที่รับหน้าที่ดูแลอากงที่ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ จนกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวนะครับ ที่ได้รับมรดกเป็นบ้านราคากว่า สิบ ล้าน เส้นทางเศรษฐีอยู่ตรงหน้านะครับ เอ็มเนี่ยจึงอาสาไปดูแลอาม่า ที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะครับ และน่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินปีนะครับ โดยหวังว่าจะได้รับมรดกหลักล้านเช่นกันนะครับ เมื่อหลานกับอาม่านะครับ ที่อายุห่างกันกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ต้องมาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ การต่อปากต่อคำจึงเกิดขึ้นในทุกโมเมนต์ แต่มันก็กลับเป็นช่วงเวลาที่ให้อาม่าลืมเหงาจากการเฝ้ารอลูกชายคนโตกูเคียง ลูกสาวคนกลางอย่างแม่ของเอ็ม และลูกชายคนเล็กอย่างกูโซย ที่จะมาพร้อมหน้ากันตามเทศกาลต่างๆเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่างานที่เริ่มต้นทำเพราะว่าหวังรวยจะทำให้เอ็มเนี่ยนะครับ ได้รู้คำว่าครอบครัวนะครับว่ามีค่ามากกว่าเงิน นี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับ ในด้านคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ เราลองมาฟังดูซิว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นหนังที่ดี การแสดงดี และเพลงประกอบที่ดี บิลกินคุณเจ๋งจริงๆ ในฐานะแฟนๆ ฉันภูมิใจในตัวคุณจริงๆ เพราะว่าในอินโดนีเซียมีคนดูภาพยนตร์คุณเยอะมาก บิลกินคุณก็ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ที่ไม่ใช่แฟนๆด้วย ภูมิใจในตัวคุณนะ ขอบคุณที่มีบทบาทดีๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฉันรักคุณและสนับสนุนคุณอยู่เสมอ บิลกิน ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า กลายเป็นม้ามืดในปีนี้ไปแล้ว การทำงานหนักทั้งหมดให้ผลตอบแทน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าโปสเตอร์ของตัวละครทั้งสองนี้ทำให้ฉันนึกถึงภาพยนตร์เกาหลี และการแสดงของบิลกินต้องดีมากแน่ๆ โทนสีของภาพยนตร์เรื่องนี้ช่างน่าหลงใหล ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าดูแค่ตัวอย่าง ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ผู้ชมเข้ามาดูมากกว่า หนึ่งล้านกว่าคนภายใน เก้า วัน มันสุดยอดจริงๆ ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ต่อไปอาจเป็นภาพยนตร์เอเชียที่ทำลายสถิติต่างๆมากมาย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าบิลกินเยี่ยมมาก เมื่อไหร่เรื่องนี้จะเข้าฉายในจีน แฟนๆรอชมอดใจไม่ไหวแล้ว ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าหลานชายของอาม่าดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ รอการปล่อยให้รับชมภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ หลานอาม่าว่ากันว่าทำให้หลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันเพิ่งดูมันวันนี้ และเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูในปีนี้ ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคน คุณสุดยอดมาก ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าหนังเรื่องนี้สมควรที่จะเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า คนแก่ทั้งชีวิตจะมีแค่ลูกกับหลาน แต่ก็ไม่อยากรบกวน แม้ร่างกายจะเสื่อมจนใช้ชีวิตลำบาก คุณคือโลกทั้งใบของคนแก่ ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า รู้สึกดีจริงๆที่ได้ดู ร้องไห้ทั้งคืนเลย การแสดงของบิลกินดีมาก น้ำตาไหล ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า ถ้าจะฉายในจีน รู้สึกว่าจะเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ผมดูแน่นอน ไม่ได้ติดตามดาราไทยมาก่อน อาจจะไม่เข้าใจไม่ทั่วถึง ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า หลานอาม่าสุดยอดจริงๆ อยากจะร้องไห้จริงๆ หนังไทยก้าวไปอีกขั้น ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่าหนังไทยที่ดีที่สุดที่เคยดูมา เข้าถึงชีวิตได้ดีมาก ไม่มีส่วนที่เกินความจำเป็น ทุกอย่างพอเหมาะพอดี ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปว่าฉันรู้สึกว่าความนิยมของหนังเรื่องนี้กำลังแพร่กระจายมาที่นี่ทันที คนนี้นะครับมาคอมเมนต์เป็นภาษาจีนนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดูไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ร้องไห้หนักมากประเทศไทยมีแต่หนังดีๆจริงๆซาบซึ้งใจมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับอาม่าและหลานสุดยอดมากๆจริงๆ ต่อไปครับฉันถึงกับหลั่งน้ำตา ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวว่าหนังเรื่องนี้ฮิตมากในไทย และหวังว่ามันจะเข้าฉายในจีน ก็เป็นแฟนชาวจีนนะครับก็ต่างเรียกร้องนะครับว่าให้มาฉายในจีนด้วยนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าร้องไห้เมื่อวานฉันไปดูถึงกับหลั่งน้ำตา เรื่องราวดีๆจริงๆเราจะได้รับความหมายมากมายในชีวิตหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้ขอบคุณบิวกินที่ถ่ายทอดตัวละครดีๆออกมาได้ขนาดนี้ความรักจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้คนจำนวนมากที่ไปดูได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเพราะตัวภาพยนตร์ไม่ใช่เพราะว่าตัวบิวกินนักแสดงชื่อดัง คอมเมนต์ต่อไปครับเสียงบิวกินปลอบประโลมเราได้เสมอ ก็คอมเมนต์นี้นะครับมาคอมเมนต์ในตัวอย่างหนังของหลานอาม่านะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับหนังดีมากๆจริงๆการแสดงของนักแสดงดีมากหนังเรื่องนี้สวยงามมากหนังอบอุ่นหัวใจ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลในความคิดของฉัน ต่อมาครับ เป็นหนังที่น่าอบอุ่นใจจริงๆฉันเสียใจมากเพราะไม่มีอาม่าแล้วพอออกจากโรงหนังเนี่ยตาบวมเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ความสำเร็จของบิวกินอยากดูแต่ทำไม่ได้เพราะว่าถูกทิ้งให้นั่งอยู่หน้าจอในโรงหนังเนี่ยคนแน่นมากเป็นเพราะว่าคุณบิวกินจริงๆเวลาสามทุ่มเนี่ยโรงหนังเนี่ยเต็มแล้วครึ่งหนึ่งและในวันนั้นมันก็เป็นวันปกตินะรู้ไหมหวังว่าอาทิตย์หน้าจะได้ดูนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ หนังที่ไม่ธรรมดาทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กตอนแรกไม่คิดว่าจะร้องไห้พอหนังจบน้ำตาก็ไหลนึกถึงคุณย่า การแสดงของคุณกับอาม่าเนี่ยมันดีจริงๆมันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เราในฐานะผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้หวังว่าคงมีหนังที่เล่าเรื่องราวของคุณย่าและหลานชายอีกคอยติดตามความเคลื่อนไหวในอาชีพการงานของคุณต่อไปโอเคไหมบิวกิน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่า เพลงยังดีขนาดนี้หนังจะขนาดไหนฉันจะรอดูแล้วกันบิวกินเก่งเสมอภูมิใจมากๆคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นภาพที่ประทับใจไม่ลืมเลือนเลยยอดเยี่ยมจริงๆซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าไม่เคยดูหนังเศร้าแล้วร้องไห้ขนาดนี้ มีเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่น้ำตาไหลออกมา คอมเมนต์ต่อมาครับถ้าไม่เกรงใจคนนั่งข้างๆคงร้องสะอึกสะอื้นไปนานแล้วได้แค่ร้องเก็บเสียงไว้ในใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นคนเกาหลี ฉันได้ยินเพลงนี้โดยบังเอิญ เพลงนี้เพราะมากๆ ก็คนเกาหลีคนนี้นะครับ มาคอมเมนต์ในตัวอย่างภาพยนตร์ของหลานอาม่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่สอนจากหนังเรื่องนี้ ขอบคุณมากที่เตือนฉัน ถึงความหมายของครอบครัวที่สมบูรณ์ ขอบคุณมาก และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า มันสงบมากด้วยความรู้สึกของการเล่าอย่างช้าๆ และไหลลื่นเหมือนสายน้ำ วันที่ใช้ชีวิตอยู่กับอาม่า เต็มไปด้วยสัมผัสของความเป็นมนุษย์ โดยที่ทุกวินาทีเป็นความทรงจำที่สวยงาม เหมือนกับที่ถ่ายทอดในการร้องเพลงของบิลกิน ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติจากทั่วมุมโลกเลยนะครับ ที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอะไรกันบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าใครที่ได้ดูไปสำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้นะครับ มาคอมเมนต์กันนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ